ไฮโซณัยโพสต์แล้วหลังขอแต้วแต่งงานว่าที่เจ้าสาวโผล่คอมเมนต์ซึ้ง ในที่สุดก็มาถึงวันนี้แต้ว ณฐพรถูกขอแต่งงานแล้วล่ะค่ะ ซึ่งทางด้านแฟนหนุ่มไฮโซณัย ประณัย พรประภานั้นก็ได้ทำเซอร์ไพรส์ขอแต่งงานพร้อมโชว์แหวนเพชรเม็ดโต ท่ามกลางคนบันเทิงและแฟนคลับเนี่ยก็แห่ร่วมแสดงความยินดีกันอย่างล้นหลาม ล่าสุดในวันนี้ทางด้านไฮโซณัยนั้นก็ได้โพสต์อินสตาแกรมส่วนตัวเผยภาพโมเมนต์ช่วงนาทีขอแต่งงาน พร้อมข้อความระบุว่า She say yes ในขณะที่สาวแต้วคอมเมนต์บอกว่า It had to be only you ประณัย Thank you for making me the happiest girl ever ต้องเธอเท่านั้นประณัย ขอบคุณที่ทำให้ฉันเป็นผู้หญิงที่มีความสุขที่สุด บอกได้เลยค่ะว่าแต่ละโมเมนต์แต่ละภาพเนี่ยประทับใจที่สุดเลยล่ะค่ะ ยังไงก็ร่วมแสดงความยินดีด้วยนะคะ และเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆอย่าลืมกดติดตามค่ะ